สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ยังสอนวิธีการวัดพื้นที่จริงนะครับ โดยใช้โปรแกรม Google Earth นะครับ ซึ่งการวัดพื้นที่จริงนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการวัดขนาดของพื้นที่นะครับ ก็คือเป็น ยกตัวอย่างคือพื้นที่นา พื้นที่ไร่ พื้นที่สวนอะไรแบบนี้นะครับ หรือที่ดินแบบ บ้านเราอะไรอย่างนี้นะครับ โดยใช้โปรแกรม Google Earth เข้ามาประยุกต์ครับผมประยุกต์ใช้นะครับผม โดยเริ่มจากเราเปิดโปรแกรม Google Earth ขึ้นมาก่อนนะครับผม หลังจากเราเปิดแล้วนะครับ ให้เราทำการซูมนะครับ ซูมเข้าไปยัง พื้นที่นะครับที่เราต้องการที่จะ ทำการ วัดขนาดของพื้นที่จริงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเอาสักที่หนึ่งนะครับผม ผมได้แล้วนะครับผม ก็คือพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้มาที่เครื่องมือ แสดงไม้บรรทัดนะครับ รูปไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะปรากฏ ตัวหน้าต่างของเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะครับผม จากนั้นให้ไปที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับผม กำหนด หน่วย ของพื้นที่นะครับ ให้เป็นตารางเมตรนะครับผม ซึ่งผมกำหนดแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ใช้เมาส์นะครับ ลากรอบ ขนาดแปลงนะครับ ลากตามรูปร่างของแปลงนะครับผม
โอเดลอีคานเดนี่ MCAS
ผมอาจจะลากไม่ตรงนะครับผม อันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับ เราสามารถที่จะซูมเข้าใกล้ๆได้นะครับผม เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับ
เคลียร์ ไม่เห็นความผิดปกติ ใช่ผมเพิ่งซื้อของมาเอง
แล้วก็คลิกตาม ขอบแปลงอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงบ้างนะครับผม
เจ้าหน้าที่ครับแนะนำตัวคุณด้วย ฉันรูย่ากาเลมเป็นอะไรกับโอเดลอีคานเด เขาเป็น roommate
ทีนี้เมื่อเรา ลากตามขนาดของแปลงที่ดินแล้วนะครับผม ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ให้เราเอาตัวเลขตัวนี้นะครับ เอาไปแปลงนะครับ แปลงหน่วยต่อได้อีกนะครับ หากต้องการที่จะทราบขนาดพื้นที่เป็นหน่วยไร่นะครับ ให้เราเอาตัวเลขตัวนี้นะครับ ที่ได้พื้นที่ที่เป็น ตารางเมตรนี้นะครับ ไปแปลงเป็นหน่วยไร่นะครับ โดยให้มาที่ Google นะครับผม แล้วพิมพ์คำว่าแปลงหน่วยตารางเมตรเป็นไร่นะครับผม คลิกที่เว็บไซต์แรกนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะลองทำตามดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวเว็บที่ใช้แปลงนี้ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม
พวกเขาเลยถูกดึงตัวเพื่อช่วยเหลือผู้รับจ้าง
ให้เรากรอกตัวเลขลงนะครับผม ที่เราต้องการจะแปลงนะครับผม ก็เมื่อแปลงแล้วนะครับ จะเท่ากับ 28.11 ไร่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ใช้คำว่าลำบากก็เบาไป
เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวนะครับ คือเราเอาโปรแกรม Google Earth นะครับ มาใช้นะครับ มาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะหาขนาดของพื้นที่จริงนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ติดต่อไปยังหน่วยงานรัฐบาลนะครับ หน่วยงานรัฐต่างๆนะครับ เช่นกรมที่ดินอะไรแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำการเกตที่ถมที่หรือทำอะไรสักอย่างนะครับผม ที่เกี่ยวกับที่ดิน
โอเดลได้คุยกับนักข่าวชื่อ
เราสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ช่วยเราสืบสวนได้ก็เลยอยากคุยกับเขา